สวัสดีครับเมื่อนี้สิมาลงหนอง ใส่มองไว้นะครับ ใส่ด่างไว้หาปลาหาเบิ่งว่าสิได้หน่อยได้หลายปานใดครับ มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียน ปลดเลยปลดเลย ด่างกี่เส้นเนี่ยยุ้ย ตาข่าย3 นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้วมือแย่เนาะ ประมาณ10 เซน น้ำลึกครับน้ำประมาณ ลึกพอสมควร ขนาดหน้าอกก็ประมาณคน กี่เมตรละประมาณเมตรกว่าๆนะ ได้ปลาแล้วก็จะเอาไป ปิ้งนะครับก่อไฟไปแล้ว ทาเกลือแล้วก็ปิ้งอย่างเดียว หมดแล้ว เอาได้เท่าไหร่ มาดูดิ รอบนี้ได้ประมาณ 10 ตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาดางไว้นี่แหละ เดี๋ยวเอามา เอาลงเอาใหม่นะครับ ที่จริงถ้าไล่มามันก็จะได้อยู่หรอกเนาะ ไม่ได้ไล่อยู่ มา จะเอาไปย่างครับ ไปด้วยอยู่บ่นี่ หรือจะไปไหน ไหน ดู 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 ยกดู โอ้ ปลาได้เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมาเอารอบใหม่นะครับ ปลาที่ลงมาก็ได้ปลาตะเพียนเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปย่างกินนะเนาะครับ ก่อไฟไว้แล้ว ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็พามาดูการหาปลาตามวิถีชาวชนบทกันเนาะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ